We are family. Hold me, let's escape this reality. You are
ขำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เปล่ากำลังขำพบส่งผมตัวเองนะครับ มันหายไปเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เดินทางเยอะดีมากๆเลยเวลาเดินทางเยอะเนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้เอาอะไรที่คิดออกมาเล่าให้ท่านฟังนะ passion ผมนะครับคือการที่ จะทำชีวิตให้ดีขึ้นเพราะผม จะ ต้องทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นนะครับผมก็ต้องทำให้ชีวิตผมดีขึ้นก่อนแล้วมันก็ตื่นมาปุ๊บผมคิดก่อนเลยว่าวันนี้จะทำไงให้ชีวิตผมดีขึ้นแล้วผมก็จะเอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับแล้วก็หลายหลายครั้งช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็จะมีคนบอกโอ๊ยหิวแสงหิวแสงนะครับผมก็แบบนั่งอึ้งไปเลย อึ้งมากเลยนะครับอึ้งทำไมครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนพูดมันพูดเพื่ออะไรนะ คืออันนี้ว่ากันจริงๆนะคือมันผมก็ไม่ได้ไปขอเขากินอะเนาะ แล้วมันเรื่องอะไรของผมเนี่ยเวลาพูดเรื่องพวกนี้ทีไรนะ ก็จะไม่ได้คิดอะไรผมบอกตัวเองเสมอเลยว่าก็อย่างน้อยที่สุดผมพูดให้ตัวผมฟังนะว่า วันนี้ผมจะทำอะไรให้มันดีขึ้น mindset อันไหนวิธีคิดอันไหนที่จะช่วยทำให้ผม เดินต่อไปได้ภายใต้ อุปสรรคในแต่ละวันซึ่งผมก็คิดว่าไอ้อุปสรรคในแต่ละวันของผมเนี่ยมันไม่ใช่มีผมคนเดียวที่มีหลายๆคนก็มีนะครับแล้วกับไอ้การที่ปรับ mindset วิธีคิดให้ดีด้วยกันเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะผิดเนาะนะครับหน่อยเนี่ยมีคนบอกหิวแสงซึ่งจริงๆแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆผมไม่ได้แคร์หรอกนะครับเพราะแล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าชีวิตเราจะเจอเราเรียกเสียงหมาหอนหมาเห่าแบบนี้นะ จริงๆมีคนพูดไว้นะบอกว่าถ้าจะเป็นใหญ่เนี่ยนะครับอย่าไปสนใจเสียงหมาหอนหมาเห่าน่าจะเป็นประธานาธิบดีรูสเวลล์นะครับพูดอะไรไปสักอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าไปสนใจเสียงหมาหอนหมาเห่าพวกนี้นะครับเพราะว่ามันก็แค่ทำให้เรา มันสร้างความรำคาญแหละนะครับแล้วก็แต่มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ มาทำให้เราเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่แล้วในสังคมปัจจุบันเนี่ยท่านจะเจอเรื่องพวกนี้เยอะนะครับ คนที่ใส่ใจท่านเป็นพิเศษนะครับถ้าท่านทำอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เขาคิด แตกต่างจากสิ่งที่เขาเห็นแตกต่างจากสิ่งที่เขาทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำดีกว่าเขาทำได้เด่นกว่าเขานะครับจะมีคนพวกนี้นะครับมาช่วยให้กำลังใจท่าน นะครับเยอะมากเลยนะครับแบบว่าทำทำไมล่ะอะไรสารพัด ซึ่งด้วยความที่โลกเราในปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับมันมีโอกาสมากๆเลยที่จะทำให้ท่านหลุดออกจากแทร็กของท่านหลุดออกจากความตั้งใจของท่านเพราะว่าไอ้เสียงหมาหอนหมาเห่าบางทีมันเสียงมันดังไงนะครับแล้วก็มันโลกสังคม ยุคใหม่เนี่ยมันทำให้เราเจอหมาหลายตัวด้วย <laughs> ใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เราอาจจะหมดกำลังใจได้ง่าย ๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตเป็นกำลังใจนะครับผมพูดนะผมให้กำลังใจตัวเองนะครับว่าโอ้ยใครบอกผมหิวแสง ถ้าจะตอบนะ ใช่แล้วไงเหรอ คือผมตั้งใจอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมตั้งใจจะช่วยชีวิตคนให้ได้เนี่ยหรือว่าทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงซะถ้าผมไม่ออกมาช่วยเนี่ยนะครับหรือว่าให้แสงมันจับที่หัวผมเนี่ยแสงจับเยอะเลยเนี่ยนะครับช่วงนี้รับประกันได้แล้วผมจะไปมีโอกาสได้ช่วยคนอื่นได้ยังไงนะไม่ได้ผมไม่แคร์นะครับว่าหิวแสงแล้วไงเหรอ <laughs> ทำไมเหรอครับผมไปขอคนกินตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้กำลังใจนะครับสำหรับท่านหลายๆคนที่พยายามที่จะทำมาให้ชีวิตท่านดีขึ้นที่ท่านอาจจะต้องทำตัวเด่นขึ้นมาท่านจะต้อง ทำตัวที่แตกต่างออกไปแต่เป็นตัวท่านเองนะท่านรู้สึกเลยว่าถ้าวันนี้ท่านออกไลฟ์สดก็ดีทำอะไรก็ดีนี่คือตัวท่านเองเลยแต่ที่ทำให้ท่านไม่กล้าออกมาก็เพราะว่าไอ้พวกคนต่างๆเหล่านี้ไอ้พวกเสียงหมาเห่าหมาหอนแบบเนี้ยนะครับมันทำให้ท่านแบบกลัวเกรงเขาจะได้อะไรไปต้องเลยนะครับสำคัญที่สุดคืออย่าหลอกตัวเองนะทำอะไรทำเลยนะครับอย่าโกหกตัวเองว่าท่านเป็นคนอย่างนี้อย่างนั้นบางคนบอกว่าออกมาเอ้ยเขาไลฟ์สดเนาะแล้วเขาดังแต่ตัวเองไม่ใช่คนที่ไลฟ์สดได้ อันนี้อยากให้ลองนะทุกคนทำได้หมดแหละนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ตัวเราเราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ที่คิดว่าเป็นตัวเราให้มากที่สุดแล้วก็ทำลุยไปเลยแล้วก็ออกมาบอกให้ชาวโลกเขารู้ว่าเราเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วรับประกันได้ท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนอย่างที่บอกเสียงหมาเห่าหมาหอน ปล่อยมันนะครับมันไม่ได้ทำให้เรามีกินนะครับก็ที่สำคัญอย่างที่บอกฟังง่ายนะแต่เรื่องยากที่สุดคือเรื่องลงมือทำแล้วเวลาที่ดีที่สุดคือวันนี้ครับ
Everyone is lonely.